สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับซื้อบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่าง โอลิมปิก มาร์กเซยครับพบกับหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็ลงแข่งขันจริงครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองนะครับมกราคมเวลาตีสามตรงกับเวลาบ้านเรานั่นเองครับ ก็สถานการณ์นะครับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยรอบเฟสลีกก็เข้าสู่เกมที่เจ็ดแล้วนะครับลิเวอร์พูลในอันดับเก้านะครับหกนัดสิบสองคะแนนส่วนโอลิมปิก มาร์กเซยเนี่ยหกนัดเก้าคะแนนครับก็มีโอกาสเข้าสู่รอบถัดไปเนี่ยทั้งสองทีมครับ ก็ต้องดูผลสกอร์ในเกมวันนี้ก่อนครับ สามารถทายผลสกอร์ร่วมสนุกกันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับก็ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับ ก็ทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยดวลกันมาก่อนนะครับในเวที ยูเอฟ่า Champions League ครับ เรามาดู line up ของเจ้าบ้านกันก่อนครับมีทั้งอังเคลสโกเมสเมสันกินบูธครับ ดาวซันโบประจำทีม โอบาเมยองด้วยครับแหม line up ของผู้เล่นเจ้าบ้านกันก่อนครับโอลิมปิก มาร์กเซยครับ มาในแผน สี่สองหนึ่งสาม ครับโอบาเมยองศูนย์หน้าครับซ้ายเป็นอีกอร์ ขวาเป็นเมสันกรีนบูธตรงกลางมีมีโกเมสฮอยเบิร์กแล้วก็เวอร์มาเลนครับ ทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเหมือนนัดที่เสมอเบิร์นลี่นี่ครับ สี่สองหนึ่งสาม เอติเก้ซ้ายครับ เป็นกักโปขวาเป็นสมอสไลน์ตรงกลางมีเวียสครับกิติสโจนกับไลอันกาเฟนแบดครับ อันนี้ฟริมปงครับเล่นเป็นแบ็คขวานะครับ นัดที่แล้วฟอร์เรนเวสก็ยิงประตูได้ด้วยครับในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่ายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับเกมครึ่งแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งมาร์เซยครับเจ้าบ้าน ชุดสีขาวครับเขี่ยลูกเล่นกันก่อนบกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอ ลิเวอร์พูลทีมเยือนครับมาในชุดสีแดงครับ
We know he's got that
โกนาเต้กาเฟนแบก
and leadership,
ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะเกมนี้ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับสองชั่วคราวนะครับ
he's very clever.
มาแล้วครับโซสไล อันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นของอาร์เซนอลครับหกนัดสิบแปดแต้มเต็มครับ ไม่แพ้ใครเลยครับฟานไดส์
I'm inclined to agree.
ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอมาแล้วสี่เกมติดนะครับ ถือว่าผลงานในลีกนี่ไม่ดีเลยครับ โอบามายัง จังหวะสุดท้ายก็เสียบอลให้ฟานไดส์ ให้มาที่โกนาเต้
It was.
โกนาเต้คืนมาที่เวอร์จิลฟานไดครับ
Van Dijk
โยนยาวมาครับจังหวะนี้
quickly.
เข้าทางเอเมอร์สันครับคืนกลับมาที่
Aguirre.
โอกาส อีแกลเลรี่ครับ
Egan.
เมสันกรีนวูดให้มาอังเคลโกเมส
Gomez. Konate
อดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Gakpo.
เอ้าจ่ายเสียไปเองครับฮอย
A good steal, well played.
เบิร์ก และเป็นกากโปตัดได้ไหลต่อมาจังหวะนี้
Gakpo. Loose.
สปีดบอลค่อนข้างไวนะครับเกมนี้
Aguirre.
ปาวาให้มาที่ฮอยเบิร์กเอเมอร์สัน
Emerson.
เอเมอร์สันนี่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ
But the game hasn't yet started.
แล้วจังหวะนี้ตัดเกมได้ครับเอกิติเกะยิงเลยครับ ตัดสินใจยิงเร็วครับฮูโก้เอกิติเก้ครับ
You can't ask for much more than that.
ยิงลูกนี้ถือว่าแรงนะครับแต่ว่า
He simply had to deal with it.
ยังเข้ามือของผู้รักษาประตูครับอีแกลเลรี่
Vermeer.
เวอร์มาลิน
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
เคอร์ติสโจนส์ครับคืนกลับมา
Well, Peter, look how far up the fullbacks are getting now.
ตั้งเกมกันใหม่ครับ
This is really high. And constantly after the ball, aren't they?
ฟริม ปงครับ ยกมาเอกิ ติเก้
Yeah, I think they're, they're weighing up their options to see how long they can sustain this and, and suppress those wide opposition players.
ฟอร์เรนเวสครับ กากโป จ่ายพลาดครับ เมสันกรีนวูดให้มา โอบาเมยัง ไหลต่อมาอีกอโอ้
Paixão.
โห
He's left his man.
อีกอครับจังหวะยกมาโอ้โหสุดท้ายนี่นิดเดียวเองครับ
Get that clear.
ฮอยเบิร์กครับ เปิดเข้ามาติดไม่ดีครับมา เอเมอร์สัน
Receives it from behind.
อีกอ อีกอโดนลุมสองโอ้โหไม่รอดครับ เราเป็นแลนกาเฟนแบกจ่ายมาก็ไม่ดี อย่างเป็นบอลของเจ้าบ้านครับ
Emerson. Vermeer.
ให้มาโอบาเมยังยิงลูกนี้โอ้โห เข้ามือของอาริซอนเบเกอร์ครับ
Fine save! The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
บอลมาทางเคอร์เคส ไหลต่อมาโคดี้กักโป
Here's Gakpo. Kerkez.
เคอร์เคสไปเสียบอล ครับ
His opposite number.
เบอร์มาเลน แล้วแทงมาลูกนี้โอบาเมยังครับมีความเร็วโอบาเมยังเอมิลิกโอบาเมยังอ้าวจังหวะสุดท้ายนี่ไปเล่นหลายจังหวะเอ้าโอ้จุกเลยครับจังหวะนี้โกนาเต้โอ้โห
Vermeer This time, but I'm sure he'll go again.
แล้วมึนเลยครับหมุนเลยจังหวะเมื่อสักครู่ครับแม่รู้เลยว่าโดนอะไรครับแม่
Goes looking.
จุกเลยครับแม่เจ้าตัว
Alert.
เราเป็นบอลของลิเวอร์พูลสวนกลับขึ้นมา ทางซ้ายครับเคอร์เคสแล้วแทงมาเป็นกากโปโอ้โหไม่ผ่านอีเกลลี่
Kerkez.
แล้วเป็นเมสันกินวูดแทงมาครับหลุดแล้วครับโอบาเมยังโอบาเมยังยิงเลยครับลูกนี้เอาชนเสาครับโอ้โห ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้
And he's there to
โอบาเมยังครับโอ้ซัดลูกนี้ผ่านมือของ
away.
อลิซอนเบเกอร์ไปแล้วนะครับไปชนโคนเสาเด้งออกมานะครับโอ้โห
Progress.
เจ้าบ้านเกือบขึ้นนำนะครับอ้าวแล้วจ่าย โอ้โหลวนเลยครับกองหลังของลิเวอร์พูลแล้วโดนตัดได้ครับไฮเบิร์ก
Konate.
มานะครับโอบาเมยังโอบาเมยังยิงอีกแล้วครับเป็น
The chance.
ลูกฉลับนะครับเตะมุมของโอลิมปิกมาร์กเซยครับโอ้โหบุกหนักเลยครับช่วงนี้ นี่ครับยิงเลยครับแหม น่าจะไปฉลับนะครับจังหวะนี้ครับเตะมุมครับเป็นเอเมอร์สันครับแบ็กซ้าย ตัวนี้ก็ เล่นลูกนิ่งได้ดีแล้วก็ฟรีคิกก็ได้ครับ
Goes short.
อีกอ จังหวะนี้ เอาเป็นอังเคลโกเมสยิงโอ้โห ยิงจิ้มเข้าไปลูกนี้แม่ไม่ผ่านมือของอลิซอนเบเกอร์ลูกนี้มันเบาไปหน่อยครับ
Up his, his high class.
โอ้นี้ได้ทักทาย สองถึงสาม ครั้งแล้วสำหรับเจ้าบ้าน
Couldn't do a whole lot with it there.
ก็ถ้าจบด้วยชัยชนะของโอลิมปิก มาร์กเซยเนี่ยจะทำให้มีแต้มขึ้นมาเท่ากับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเราไปลุ้นกันนัดสุดท้ายครับ อันดับ หนึ่งถึงแปด นะครับจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายครับ ส่งอันดับ เก้าถึงยี่สิบสี่ ไปเตะเพลย์ออฟครับเพื่อหาคู่ชนะอีกแปดทีมครับ เข้าไปเตะรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปครับ อย่างน้อยครับก็ ทุกทีมก็มองไปที่เพลย์ออฟก่อนลูกนี้โอ้โหโคดี้กักโปครับ โอ้ซัดจังหวะเดียวครับเป็น แอสซิสต์น่าจะเป็นของฟริมปงหรือเปล่าครับดูครับ นี่ครับเป็นโซบอสไลน์ก็เปิดเข้ามาแล้วยิงจังหวะเดียวเลยครับโอ้โห super save ครับ ยังไม่ได้ประตูครับลิเวอร์พูลครับ เป็นเตะมุมครับของลิเวอร์พูลโซบอสไลน์ โดมินิกโซบอสไลน์โยนเข้ามาแล้วโขกไม่ได้ครับ
The clearance.
แถวสองเก็บได้ครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูลมาใหม่ กาเฟนแบกฟอร์เรนเวส
Jones.
มาที่เคอร์เคส เคอร์เคสเจอกับเมสันกรีนวูดครับ
The ball glued
ก็ยังไม่ได้มีบทบาทกับเกมรุกซะมากครับจังหวะนี้ของเมสันกรีนวูด
He just stood
โอกาสยิงของมักเซยเนี่ยจะเป็นไปทางวามยองมากกว่านะครับ อ่าแล้วครับอังเคลโกเมสยกมา
like that because
อีกอไพซาวครับอ้าว จ่ายพลาดกันเองครับ
chasing, but instead
เป็นบอลทุ่มครับของลิเวอร์พูลครับทุ่มเข้ามาโซบอสไลน์ อันนี้ต้องกู้ศรัทธาแฟนบอลกันก่อนนะครับ ไม่ชนะใครลีกมาสี่เกมแล้ว
Gravenberch.
นัดล่าสุดก็เสมอกับเบอร์ลี่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ได้จุดโทษก็ยิงไม่เข้าครับโอ้แหม หลายต่อหลายจังหวะที่ ไม่น่าพลาดแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ สกอร์มักเซยศูนย์ลิเวอร์พูลศูนย์ครับ ก็มารับชมกันต่อนะครับ ในอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือครับ โอกาสเขาทำครับมักเซยสี่ครั้งเข้ากรอบสี่ครับ ส่วนลิเวอร์พูลยิงสองเข้ากรอบสองครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าตัวสำรองในครึ่งหลังเนี่ยทางฝั่งลิเวอร์พูลจะมีการขยับตัวสำรองหรือเปล่านะครับ
Just back from your break.
ก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวสำรองทั้งสองทีมครับยัง
Marseille clearly have been the better side.
ยึดสิบเอ็ดผู้เล่นชุดเดิมอยู่ครับจากครึ่งแรก อ้าวจ่ายพลาดครับเกือบไปครับ ฟันได ลิเวอร์พูลก็ พลาดมาร์เกฮีไปครับ เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่แมนซิตี้แล้วครับ
Gets past his man.
ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์แล้วยิงลูกนี้ครับ โอ้โห จังหวะซ้ำก็ไม่ได้ครับ โอ้โห กักโปครับ เป็นสโมสไลครับ นี่ครับพลิกสวยแล้วตัดเข้าในแล้วไปเองครับ เลี้ยงเองยิงเองครับ นี่ครับ แล้วแปลูกนี้ไม่ผ่านมือแล้วซ้ำนี่ครับ โอ้โห ไปติดบล็อกก่อนครับ กักโปครับ มาดูเตะมุมลูกนี้กันก่อนครับ เปิดมาแล้วโขกเลยครับ แถวสอง
And he can get
เป็นเคอร์เคสแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ แต่ที่แจ้งให้ทราบครับก็ลิเวอร์พูลก็กำลังหากองหลังที่มาแทนเวอร์จิลฟานไดส์กับโกนาเต้ด้วยครับ โกนาเต้เนี่ย ก็จะหมดสัญญาปีหน้าก็คิดว่าน่าจะไม่ต่อสัญญานะครับ ต้องหาตัวแทน ก็เป็นที่เรื่องน่าเสียดายครับที่มาร์เกฮีนี่ไม่ได้ย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ
Gakpo.
มาครับจังหวะฟอร์เรนเวียต สามสิบ ล้านปอนด์นั่นเองครับช่วงนั้น ตอนนี้ก็ซิตี้ก็ โฉบไปแล้วครับ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ สัญญาเหลือแค่ หก เดือน ก็ต้องหาตัวทดแทนกันมาใหม่ครับสำหรับผู้เล่น เจนใหม่
Towards the hour mark and still no goals.
อ้าว จังหวะนี้ครับ
Marseille have it back and they can go again.
เคอร์ติสโจนส์มาแล้วครับ โอ้โห
Into the right position to intercept. Gomez.
เมสันกรีนวูดครับ ได้บอลมาจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ อีแกลลี่ เปิดมาแล้วเป็นโอบา จังหวะนี้แถวสองฮอยเบิร์ก ฮอยเบิร์กมาที่เอเมอร์สัน เอเมอร์สันเปิดเข้ามาโอบาเมยอง โอ้โห จังหวะขึ้นเทครับเมสันกรีนวูดอ้าวกรีนวูดไม่ได้มองด้านหลังครับ หนึ่งชั่วโมงของเกมผ่านไปครับ สกอร์เนี่ยยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ฟริมปงคืนกลับมาที่เอ้ากาเฟนแบกโอ้โหนี่ไปรอบอลครับเกือบไปนะครับยังดีนะครับผู้เล่นของโอลิมปิกมาร์กเซยเนี่ย ยังวิ่งตามไปไม่ทันนะครับไม่งั้นนี่โดนโฉบแน่นอน เมสันมาทางโอบาเมยังคืนกลับมาที่โกเมสแล้วเป็นเมสันกรีนวูดเปิดมาโอบา เมสันกรีนวูดเปิดมาเอ้าถูจังหวะนี้ครับ คือเปิดยัดเร็วนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดแต่ว่าอีกอร์เนี่ยยังไม่พร้อมครับโอ้บอลไป กระโดนใส่หัวครับแล้วก็เด้งออกไปไม่รู้ไปทางไหนเลยครับแหม ดูจังหวะนี้กันก่อนอ้าวจังหวะจ่ายพลาดแต่เอากลับคืนมาได้ครับโอกาส อีแกลลี่ครับ เมสันกรีนวูดอังเคลโกเมสโอบาเมยองพีคแล้วยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่โกนาเต้สกัดไว้ได้ก่อนครับเอกิติเก้ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ ฮูโกเอกิติเก้ไปแล้วครับด้านในมีเอกิติเก้อยู่แค่คนเดียวเอกิติเก้ได้บอล คืนกลับมาที่ฟริมปงตรงกลางมีเวียสรออยู่นะครับเราเปิดมาก็ไม่ดีครับโอ้จังหวะนี้เป็นบอลสวนของมักเซยฮอยเบิร์ก คืนกลับมาเอเมอร์สัน ไปไม่ได้ครับต้องคืนกลับมาด้านหลังเลยครับ เอาจังหวะนี้โดน press ครับ
Trigger by one
ไลลี่ครับ
the others to follow,
อีแกนไลลี่
designed to force opposition.
อีแกนไลลี่กระชากมาเมสันกรีนวูดเมสันกรีนวูดโดนทำฟาวล์ครับฟรีคิกของโอลิมปิกมาร์กเซยเล่นเร็วครับ
Great strength
บอลค่อนข้างไวนะครับ กักโป แล้วเป็นโซบอสไลน์ค่อยๆเซตเกมขึ้นมาใหม่ครับบอกเพื่อนไม่ต้องรีบ เวียส เวียสบังบอลแล้วแทงมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โห ไม่เข้าได้ยังไงครับจังหวะนี้ของโดมินิกโซบอสไลน์ครับ
Difficult to stop
โอ้นี่ยิง
behind.
สวนผู้รักษาประตูไปแล้วนะครับ คือยกแล้วไม่ได้แรงมากครับลูกนี้ครับเน้นลอยอย่างเดียวแล้วโอ้โหหลุดออกเสาไปเฉยเลยครับ โอ้โหเป็นอีกครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลครับที่ มีโอกาสเข้าทำแต่ว่ายังจบไม่ได้ครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ลงมาครับแทนเคอร์ติสโจนส์ครับ ช่วงนาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อ่าแล้วครับเมสันกรีนวูดกรีนวูดโดนเสียบลูกนี้ผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรครับเล่นต่อครับ
Levels are very good, and so is the
แมคคาลิสเตอร์
game could yet yield.
เวลาเหลือประมาณสิบนาทีนะครับ ก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เวียส โอ้โหนี่ ลิเวอร์พูลจะ เสมออีกแล้วหรือเปล่านะครับโอ้โห หนาวหนาวร้อนๆแล้วนะครับสำหรับ ผู้จัดการทีมอาร์เน สล็อต
The clock, but the balancing act
กลับมาสู่ loop เดิมอีกแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ไม่ชนะใครอีกแล้วครับมาแล้วครับเอกิดิเก้ ทางซ้ายนี่มีกากโป คืนมาที่เคอร์เคสเปิดไหมโอ้โหยังไม่เปิดครับเปิดยัดเข้ามาแล้วโขกลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับฮอยเบิร์กเตะขึ้นมาก่อนอีกอ
a good
อีกอไปแล้วครับด้านใน ด้านในอุ้ยโดนนี้ครับแม่ใบเหลืองครับโอ้โหเรียบร้อยมีแขนครับโอ้โห เถียงไม่ได้เลยครับจังหวะนี้นี่คือล่วงไปเลยอีกอครับ นี่ครับเหมือนจะเป็นท่อนแขนนี่ครับโอ้โหทั้งแขนทั้งศอกครับ ลงไปนอนเลยครับจังหวะนี้ครับอ่า ฟรีคิกครับของโอลิมปิกมาร์เซยครับห้านาทีสุดท้ายครับ เอาเคซ่าลงมาแทนฟอเรนเวียสครับ
They are right
วันนี้ก็เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับอีกอ อีกออีเพื่อนเติมแล้วแต่ว่าแหมไม่จ่าย อีกอยกมา ไม่ผ่านฟันไดครับ
There to clear it.
ฮอยเบิร์ก ช่วงท้ายเกมแล้วครับเปิดยัดเข้ามาเป็นบอลทุ่มครับของมาร์เซย แล้วขยับแอนดูโรเบอร์สันลงมาครับแบ็กซ้าย
As to who was going to be taken off. His energy levels began to, to sag.
เอเมอร์สันครับทุ่มเข้ามา
Last until the
เฟอร์มาเล่น กอลลี่ครับ
Vermeeren.
โดนเสียบล่วงอีกแล้วครับโอ้โหแล้วผู้ตัดสิน
That's a foul.
ก็เป่าให้ โอลิมปิก มาร์กเซยได้ฟรีคิกเป็นฮูโกเอกิติเก้ครับ ลงมาช่วยเกมรับแต่ว่าเข้าหนักไปหน่อยครับ ดีไม่โดนใบเหลืองนะครับ เอาละครับนาทีกว่าๆครับนาทีเศษยกมาลูกนี้มงสกัดออกไปเอ้าหูเกือบเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห มาปัดทิ้งไว้ได้ก่อนครับมงสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองครับเอเมอร์สันเปิดครอสเข้ามาปาวาโขกลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับมา นาทีสุดท้ายแล้วด้วยครับดูครับโอกาสทองเลยครับโอ้โห ขึ้นมาหม่งครับจากกองหลังนะครับมา โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ของโอลิมปิกมาร์กเซยครับ อย่างลุ้นกันต่อครับนาทีเดียวครับ ใครจะคว้าสามคะแนน อันสำคัญในเกมนี้ไปครับ อุบอลนี่ต้องดูอ้าวจังหวะนี้หลุดแล้วครับโคดี้กักโปกักโปยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห โคดี้กักโปครับนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งครับโอ้โหนี่ชนะไปเลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับลิเวอร์พูลครับโอ้โหนี่ครับ กลับมาแล้วครับไม่แพ้ครับโอ้โห
As they come. He picked his spot expertly. Now that's what I
โคดี้กักโปครับวันนี้อยู่ถึงเก้าสิบนาทีครับแล้วก็ ยิงประตูชัยได้ครับมา
things up.
นี่ครับเป็นจังหวะสกัดนี่ครับขู่ปาวานี่ครับโอ้โหจ่ายพลาดเองครับ โอ้เจ้าตัวเนี่ยเกือบเป็นฮีโร่ลูกโหม่งเมื่อสักครู่ครับแต่ว่าจังหวะนี้คือจ่ายเสียเองครับโอ้โห เหมือนไปจ่ายนี่ครับไปจ่ายให้โซบอสไลน์แล้วแอสซิสต์มา ที่กากโปยิงเลยครับ หนึ่งหนึ่ง สามประตูครับ โอ้แล้วเลือกยิงเสาไกลด้วยครับมาเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหนี่สามคะแนนแน่นอนแล้วครับ ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย คว้าตั๋วเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไปเลยนะครับมา
That there's still time for another, so we can't be too
กินบูธครับโอ้โหนี่เซ็งเลยครับวันนี้เจ้าตัวไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ
One out for a throw-in.
แล้วเปลี่ยนตัวอีกสองตำแหน่งครับมูเป กับโอเรดี้ลงมาครับ เปลี่ยนตัวรุกครับทั้งสองตัวเลยแต่ว่าเวลาเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับสามสิบวินาทีสุดท้ายเมสันอ่าแล้วครับมีดราม่าหรือเปล่าเมสันโอ้โหจังหวะนี้แล้วสินเป่าจบเกมครับลิเวอร์พูลก็เฉือนเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยไปได้ครับหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัย โคดี้กาโปนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งครับโอ้โหนี่ก็การันตีเข้ารอบถัดไปได้เลยครับลิเวอร์พูลครับ
What you've seen, Jim?
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสวัสดีครับ